คุณผู้ชมท่านที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมอยู่ผม T1 Channel วันนี้เราก็อยู่เกม Epic Seven นะครับผมก็ห่างหายไปนานเลยนะครับขึ้นปีใหม่ก็หายกันยาวๆนะครับผมเนาะก็มีธุระบ้างนะครับผมเนาะก็ช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นทางบ้านนะครับแล้วก็ส่วนตัวด้วยนะครับผมก็กลับกันมาแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับฮีโร่นะครับในเกมนี้เนาะก็เป็นฮีโร่ที่ เข้ามานานแล้วนะครับผมเราตั้งแต่ต้นเดือนมกราแล้วนะครับผมก็มีโอกาสได้มารีวิวสักนิดหน่อยนะครับเผื่อ ใครยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะกดมาใช้กันหรือกดมาใช้กันดีไหมนะครับผมเนาะ ก็ฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็น ฮีโร่ธาตุมืดนะครับผมเนาะคลาสนักฆ่านะครับแล้วก็ราศีธนูเนาะ ก็เธอมีชื่อว่านักเรียนใหม่อาดีนั่นเองนะครับผม เรามาดูการ preview skill กันดีกว่านะครับ ก็สำหรับนักเรียนใหม่อาดินเนาะนะครับเป็นฮีโร่ที่มาจากโรงละครแสงจันทร์นะครับในเนื้อเรื่องที่มีชื่อว่า สถาบันนาทารอนนะครับก็เช่นเดียวกับ ลูอานะครับแล้วก็ฮาวายองนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็สำหรับฮีโร่เซตละครเซตเนื้อเรื่องนี้นะครับผมเนาะก็จะเป็น ดีไซน์เป็น นักเรียนม.ปลายนะครับผมเนาะแล้วก็มีสาวสุด cool อีกหนึ่งคนด้วยนะครับผม เรามาดูกันด้าน skill ดีกว่านะครับว่ามีการใช้งานกันยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับนักเรียนใหม่อาดีเนาะก็มี3 skill นะครับมี2 skill กดใช้ แล้วก็1 skill ติดตัวนะครับไม่มี artifact นะครับเป็นของตัวเองเนาะนะครับ เรามาดูกันที่ skill แรกกันดีกว่านะครับผมก็ skill แรกนะครับมีชื่อว่า ช่องโหว่นะครับอันนี้ได้รับ1ดวงจิตนั่นเองนะครับ ก็คำบรรยาย skill โจมตีศัตรูด้วยดาบไม้ไผ่และมอบบาดแผล บาดแผลจะรุนแรงขึ้นเป็นสัดส่วนตาม damage ที่ทำได้ โดยจะ ลดพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายให้หมายได้สูงสุด 10% ต่อการใช้ skill 1 ครั้ง เมื่อใช้ skill ใน turn ของผู้ใช้ skill หากผู้ใช้ skill มีความคล่องแคล่วจะโจมตีศัตรูทั้งหมด การโจมตีที่เปลี่ยนไปจะไม่ทำให้เกิดการโจมตีประสานนั่นเองนะครับผมก็คำบรรยายเพิ่มเติมนะครับอันนี้บาดแผลเนาะ ลดพลังชีวิตสูงสุดสะสมโดยสะสมได้สูงสุด 50% นะครับมีผลต่อฮีโร่เท่านั้นไม่สนใจความต้านทานเอฟเฟกต์แล้วก็ไม่สนว่าโจมตีโดนหรือไม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็คล่องแคล่วนะครับอันนี้ไม่สามารถลบล้างได้นะครับเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 30% นั่นเองนะครับผม ก็เป็น skill ที่ อาดีนครับใช้ดาบไม้ไผ่โจมตีศัตรูนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่เป็นช่วงแรกนะครับ โจมตีธรรมดานะครับแล้วก็เมื่อมีความคล่องแคล่วนะครับผมเนาะอาดีนเนี่ยจะเปลี่ยนจากการโจมตีเดี่ยวนะครับเป็นการโจมตีหมู่นั่นเองนะครับผมเนาะก็การโจมตีก็จะมีประมาณนี้นะครับผมจะเป็นการซัดดาบไม้ไผ่นะครับใส่ศัตรูทั้งหมดนั่นเองนะครับผม ก็มีเป็น1 skill นะครับที่มี2ลักษณะการใช้งานนั่นเองนะครับผม ก็ต่อไปนะครับเป็น skill ที่2นะครับเป็น skill ติดตัวนะครับก็ skill นี้มีชื่อว่าคุณเริ่มก่อนนะ แล้วก็คำบรรยาย skill นะครับเพิ่มการหลบหลีก 50% และเมื่อหลบหลีกสำเร็จจะมอบความคล่องแคล่วให้แก่ผู้ใช้ skill นาน1 turn เมื่อจบ turn ของใครก็ตามหากผู้ใช้ skill มีความคล่องแคล่ว จะเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill 10% นั่นเองนะครับผม ก็ skill ติดตัวของอาดีนเนี่ยจะไป ทำ combo กับ skill 1เนาะนะครับเมื่ออาดีนตีธรรมดาเนี่ยแล้วฝ่ายศัตรูเนี่ยตีกลับมาเนี่ย อาดีนเนี่ยจะได้รับความคล่องแคล่วจาก skill ติดตัวนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้ อาดีนเนี่ยโจมตีศัตรูเป็นวงกว้างนะครับผมเนาะแล้วก็ skill ติดตัวของอาดีนเนี่ยจะทำให้ความพร้อมรบของอาดีนเนี่ย เพิ่มขึ้น 10% นั่นเองนะครับผมเนาะก็มีตามนี้นะครับผมสำหรับ skill ติดตัวของอาดีนนะครับ ก็ต่อไปนะครับอันนี้เป็น skill ที่3ครับหรือ ulti skill นั่นเองครับ skill นี้มีชื่อว่าใบไม้ที่บิดพลิ้วนะครับผมก็ได้รับ3ดวงจิตนะครับอันนี้ cooldown 4 turn นั่นเองนะครับ ก็คำบรรยาย skill เพิ่มพลังโจมตีของผู้ใช้ skill นาน3 turn ก่อนจะโจมตีศัตรูด้วยเทคนิคพิเศษและมอบบาดแผล บาดแผลจะรุนแรงขึ้นเป็นสัดส่วนตาม damage ที่ทำได้ โดยจะลดพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายได้สูงสุด 30% ต่อการใช้ skill 1 ครั้ง เมื่อผู้ใช้ skill มีความคล่องแคล่วการโจมตีโดนจะมอบ damage เพิ่มเติมเท่ากับ 100% ของบาดแผลที่เป้าหมายได้รับนั่นเองนะครับผม ก็ skill ulti ของอาดีเนาะก็จะเป็นการทำ damage นะครับใส่ศัตรูเนาะและถ้าเกิดหากตัวของศัตรูเนี่ยมีได้รับ buff debuff นะครับบาดแผลเนี่ย จะทำให้บาดแผลนั้นอ่ะได้รับ damage เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะก็การโจมตีจะเป็นการ ฟาดดาบไม้ไผ่ด้วยเทคนิคพิเศษนะครับของอาดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ damage แรงขึ้นด้วยนะครับสำหรับศัตรูที่ติดสถานะบาดแผลนะครับตามนั้นเนาะนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับการ รีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับอาดีนเนาะนะครับ ก็สำหรับอาดีนเนาะก็เป็น ฮีโร่ที่น่าใช้อีกตัวนะครับ เพราะว่า ตัวของอาดีเนี่ยเป็นธาตุมืดเนาะก็ อย่างที่บอกไปนะครับก็ธาตุมืดกับธาตุแสงนะครับ ก็ไม่แพ้ทางพวกธาตุธรรมดาสักเท่าไหร่นะครับผมเนาะ ก็ส่วน artifact นะครับลองไปหาใส่ artifact ที่สามารถ เพิ่มพลังโจมตีของอาดีนนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิผลเนี่ย ของ skill ของอาดีนเนี่ยได้ดีมากขึ้น ก็ลองไปหาใช้กันดูนะครับผมเนาะ ก็ส่วนเซตอุปกรณ์ที่ใส่เนาะก็สามารถ เลือกเป็นพลังโจมตีนะครับ หรือไม่อาจจะเป็นโอกาสติด critical เนี่ยก็เป็นสิ่งที่โอเคนะครับผม หรือไม่อาจจะใส่เป็น เจาะเกราะนะครับ หรือไม่ก็ ประสิทธิภาพนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวแบบง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่ยัง ไม่อยากกดมาใช้นะครับ หรือใครอยากจะกดมาใช้ แต่ว่าไม่รู้จะเอาไป ใช้กับอะไรดีนะครับ ก็ลองนำคลิปนี้ไป พิจารณาดูนะครับ อาจจะเป็นแนวทางได้บ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่อยากกดมาใช้นะครับสำหรับตัวของ RD นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม